นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกาโมละเพพุตตังธนกาโมละเพธนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวนังปิยทังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมรณะสุขังหลังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนคตาพุทธาเจตวามาลังโสหนังจตุสัจจาตพังละสัง เยปิวิงสุนราตภา ตัณหังกลาทโยพุทธาทาวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัตเกเตมุนิสลาสีเสปเทโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปริโตไมหังอุเลสภักขุนาคโรติเยเม อนุรุโทสารีปุโตทักขิเนโกทัจโจปฏิภาคสมิง ตุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัตโปเทโล มเหสีจิตวาตโพโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสิคุณากโร พุทโธอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทลาปัญจยเมชาตานาราเตติลกามมะ เตสาสีติมหาเทลา วิชิตาจิตสาวกาเอเตสีติมหาเทลาจิตวัตโตทิโนรสาจลันตาเทระเตเชนะ อังคมังเกตุสันทิตารัตนังปุระโตอาสี ทักขิเนเมตตาสุตกังตจักขังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมลปริตัญจาอาตานาติยตุตกัง อากเสจัตนางอาติเสสาปากาลสันติตา ที่นานาวลสังยุตตาตัตตปาคาลลังตา วาตาปิตาทิสัญชาตาภายราชตุปัตวา อาเสสาวิริยังยันตุอานันตชินเตชะสา วัตโตเมตกิจเจนะสัทธาสัมพุทธพันชเล ที่นาปัญชละมัชฌัมหิวิหรันตังมหิตเล สัทธาปเรตุมังสัพเพเตมหาพิสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตูปตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินาปันชเล ติ ขอผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถา ชินบัญชรขอจงสำเร็จแก่ บรรดาญาติธรรมทั้งหลายเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลาย เหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับ <coughs> ผลบุญจากพระคาถานี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสุข สาธุสาธุวันนี้ขอเอาพระคาถาชินบัญชร มาฝากทุกท่านสาธุสาธุสาธุ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวลาสุขาชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกะตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ
ค่ะสวดมนต์เช้าเสร็จแล้วนะคะ
อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ
สวดตั้งแต่เช้า ไปจน ค่ะ
สาธุ สาธุ
ตี 4:50 ตี 4:58